สบายดีทุกคน ยามมื้อเช้าจั่งซี้พี่น้อง บรรยากาศคักคัก มีหมอกพี่น้องอันนี้หมอกแม่นควันไฟเด้อหมอกเด้อ มื้อนี้ก็วัน วันศุกร์ วันที่ยี่สิบสี่ มาพบมาพ้อกันนาตาลีคือเก่าพี่น้องอยู่สวน อันอยู่สวนผักสวนหญ้าอยู่รั้วอยู่สวนอยู่เรือนอยู่ซาน บรรยากาศยามเช้ามีหมอกเป็นควันเป็นควัน งัวน้อยก็กำลังชนกันอ้ายกับน้องกำลังหยอกกันอยู่พู้น โอ้โหเจ้าคู่เจ้าคนบรรยากาศคืองามแท้บัดนี้คือคักแท้ มีควันนะเฮ้ย เป็นควันอยู่บ้านเฮานะ เมื่อคืนนี่ก็ หนาวแท้หนาวว่าบ้านเฮามันมีต้นไม้หลายเนาะมันละหนาว บรรยากาศงามทุกคน มีหมอกเป็นควัน <coughs> เฮาก็เว้ายังบ่ชัดเจนเลย <laughs> เสียงเว้ายังควงปานหมอลำเบิดถ่าน <laughs> ปานไมค์เบิดถ่านเว้า ควงเสียงผ่านๆ หนาวบ่งัวน้อย ก็คือสิหนาวอยู่ทุกคนแน่ของเลย แต่สิปลดเพิ่น คนนั่งกะซี้กะเดอยู่หนาวเด้ อันนี้นะฮู้ฮู้เลยทุกคน อื้อหือ พู้น เพิ่นฮู้ ก็ช่วงนี้ตอนนี้บรรยากาศอยู่บ้านนาตาลีพี่น้องมีหมอกปกคลุมทั่วทั่วไป หมอกหมอกคุนัวอยู่พี่น้องเป็นตาม่วนตาซื่นเนาะมีควันจั่งซี้คือเราอยู่ภูอยู่เขาคืออยู่ภูอยู่ดอยเนาะพี่น้องเนาะประมาณจั่งซั้น เพราะว่ามันมีหมอกตกแรงมันมีป่าไม้แล้วก็น้ำหมอกน่ะก็ไหลนัวมาเนาะทุกคนเนาะผู้ผู้ไหลมั่วมาเลยทางผู้ ไหลมั่วมาไหลมา พอเราแนมไกลๆก็คือมีหมอกพอมาใกล้ก็คือบ่เห็นเนาะพี่น้องประมาณจั่งซั้น ก็สงสารแต่งัวนั่นล่ะหนาวหนาว อืม เพิ่นหนาว แนมลงทุ่งนาเห็นหมาน้อยหยอกกันอยู่พู้น หนาวหั้นแหละแต่คนก็ยังหนาวทุกคนเนาะคนเราก็ยังหนาวก็ยังว่าตุ้มผ้าห่มสองพามสองผืนสามผืนก็บ่อุ่น อันนี้คือบรรยากาศยามเช้าอยู่บ้านนาตาลีเด้อทุกผู้ทุกคนทุกหม้องทุกบ่อน ยายนี่กำลังกินหญ้าคือแซ่บคือนัวแท้พู้น บรรยากาศ แนมมาบ่คือควันกุ้มมาบักมาก็บ่เห็น หนาวบ่ บ่าวอึ่งเพิ่นน่ะชื่อเพิ่นบ่าวอึ่งเด้นี่นะ อันนี้น่ะสิเป็นอัน เครื่องไฟพี่น้องเครื่องจักร เวลาไฟดับ เขาก็เอาจักรนี่ปั่น ปั่น ปั่นไฟว่าซั่นซะ เราก็สิย่างเลาะมาทุ่งนาพี่น้องซุผู้ซุคน มาเลาะมาชมมาเบิ่ง น้ำหมอก <coughs> น้ำหมอก น้ำหมอกปกคลุมยามมื้อเช้า โอ้ย หนาวบ่อีเฒ่า อืมหูเจ้าคือเป็นคือสิอุ่นแต่หูเจ้านะงัวพันธุ์แกมงัวลาวไอ้น้อยกว่านานะน้ำหมอกพี่น้องทุกพาเลาะเบิ่งน้ำหมอกบรรยากาศยามมื้อเช้าอันนี้ก็เสียงแอร์ปั่นเครื่องอันเบิดมื้อเบิดปีคือว่าบ่เมื่อยทุกคนบรรยากาศน่ะซอยนางแน่ป๊าดผู้อยู่ทุ่งแฮงคักผู้ทุ่งพู้นหมุนเลยพู้นพูนบรรยากาศนะพูนแต่กล้องหาซูมแฮงบ่ได้ซูมแล้วพลาดเตอพลาดเตินเฮ้อกล้องไม่ดีราคาบ่ดีมันซูมแฮงบ่ได้พี่น้องคันคือกล้องคือซูมบ่บ่อยนะป๊าดแต่ซูมแฮงซูมแฮงคักเห็นเบิดอันนั้นเป็ดตัวนี้ก็ใหญ่ไวเลยเฮ้ยผู้ตะกี้น้อยๆหนึ่งแม่นางน่ะตายอยู่นำพ่อทุกคนเอิ้นหมาน้อยมามาหยอกก่อนคักแต่บรรยากาศนี่แหละนางนะมืดคุบกุบเลยลักษณะว่าเนาะทุกคนอันน้ำหมอกมันตกค้างอยู่ในใบไม้หั้นเด้อืมมันตกค้างอยู่ในใบไม้แล้วบัดนี้พอแดดออกแล้วมันก็มันก็กระจายออกไปหั้นเด้เนาะมันก็กระจายออกไปตามมันตามลมตามแดดนั่นล่ะตามประสาของมันนั่นล่ะมันก็ควันกุ้มออกมาเนาะพี่น้องเนาะควันกุ้มออกมานำแดดนั่นแหละหากช่วงนี้อยู่อันหนึ่งไผไผมาเอิ้นอันอืมคันเราลงไปอันลงทางแม่น้ำโขงทางบ้านนาตาลีน่ะก็ก็สิเป็นควันในน้ำอะทุกคนอืมหมุนให้เบิ่งเลยทุกคนบรรยากาศยามมื้อเช้างัวก็ยืนชึงกระดูกกระเดอย่ามันหนาวเนาะยังกินหญ้าบ่ได้หากก็เห็นแอนี่ตัดเว้าแล้วเว้าอีกทุกคนแต่ก่อนน่ะปิ้นอยู่หมุนอยู่เบิดปีนางว่ามันคือบ่หักบ่เพจักเทื่อมันมันหนาวแล้วมันตัดมันเย็นอืมรถโดยสารขึ้นเมืองเลยรถท่องเที่ยวเข้าในเมืองเลยแต่คิดแต่ก่อนนาตาลีนั่นเที่ยวเที่ยวในเมืองก็ม่วนม่วนนะทุกคนเข้าไปในเมืองนะเข้าไปนำพวกแม่ค้านะม่วนนะเฮ้ยม่วนม่วนจอดฮอดหม้องจอดแล้วก็เสียงโห่เสียงแซวซื้อข้าวต้มขนมกินซื้อแนวอยู่ในกินแล้วกินรวมกันในโดดแล้วก็ม่วนม่วนได้เว้ากันก็ม่วนโอ๊ยม่วนอีหลีเว้ามาแล้วก็ม่วนแต่กี้นาตาลีเที่ยวอั่นเข้าในเมืองไปซื้อเครื่องมาขายบรรยากาศพี่น้องพู้นคักขนาดเลยเบิ่งพู้น อื้อหือ อ้าวซูมแฮงโพดเอาลงอีก จังซี่ละกล้องหั้นนะทุกคนซูมแฮงก็ไปแฮงซูม บางแน่บรรยากาศน่ะหมอกเลยอันนั้นทุ่งนานาตีบ่อนเฮาดำนาตัวนั้นน่ะทางพุ่นน่ะอันนี้นายายแต๋ว แบบว่าแดดออกแล้วมันเปื่อยออกเนาะทุกคนเนาะแนมบ่เห็นเลยต้นไม้นะ มืดกุ๊บเลย ไก่อะคือสิบ่หนาวปานใดดอกไก่เพราะมันมีขนงัวอันตาสงสารมันน่ะขนที่กระเดอยู่ นางหนาว คักอีหลีบรรยากาศทุกคน อันนี้ น้ำหมอกเด้อทุกคนเด้อน้ำหมอกบ่แม่นแสงนั่นนั่นอันนั้นใด บ่แม่นแสงแดดใหญ่กล้องนะเป็นหมอกอันนี้ป่า ป่าเห็ดระโงกเราเคยหานั่นแหละ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีลมเนาะทุกคนลมบ่มี อื้อหือ งงมาทางเก่าคือเก่า บรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่อยู่ทุ่งอยู่ท่าม่วนคือเก่าทุกคน ก็อย่าลืมกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้นางแหน่เด้อซุผู้ซุคนมื้อนี้นางมาถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้าให้เบิ่งอยู่บ้านนาตาลีอยู่เรือนนาตาลีอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านนาตาลีพี่น้องช่วงนี้ตอนนี้ก็คือเป็นจั่งซี้พี่น้อง นี่นะน้ำหมอก กุ๊บไปเลย หันใจก็ปลอดโปร่งนะเฮ้ยหันใจสบาย บ่มีกลิ่นพิษบ่มีกลิ่นมลพิษเนาะเฮ้ยสบายมกสบายใจหักแต่ค่าแต่น้ำเงินอย่างเดียวเฮ้อ บ่ต้องสนดอกนะ บ่มีเราก็หาเอา หาทำเราอยู่บ้านนอกนี่แหละ ไปแล้ว พู้น ทั้งพี่น้องทั้งไทยเพิ่นเปิดเพลงอันนั้นอันใดเพลงอัน เพลงชาตินะเราได้ยินอยู่คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณคุณสบายดีสวัสดีจ้า